ชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 นะครับทำนายว่าก่อนหน้านี้ชาวราศีสิงห์อยู่ในภาวะของการเหมือนสิ่งที่เราพยายามหรือสิ่งที่เราทำนะครับมันอาจจะติดขัดเกิดปัญหาไม่เป็นไปตามแผนที่ตั้งใจเอาไว้นะครับบางอย่างมันอยู่ในภาวะของการหยุดชะงักไม่รู้จะตัดสินใจแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยังไงดีพอมาในช่วงเดือนนี้นะครับช่วงเดือนนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์มันยังวุ่นวายหรือว่ายังเข้าสู่แบบยังไม่คลี่คลายสถานการณ์สิ่งที่เรากำลังกังวลหรือว่ากำลังคิดเนี่ยมันก็วนมาวนไปทำให้เรารู้สึกอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของตัวเองให้มากพอสมควรนะครับความคิดซ้ำๆวนไปวนมาบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมันอาจจะทำให้สถานการณ์หรือสิ่งต่างๆมันยิ่งแย่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็พยายามเปิดรับคำแนะนำหรือว่าเปิดรับความหวังดีจากคนรอบๆตัวด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับคือต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ถ้าในช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปนะคุณอาจจะรู้สึกว่า เป็นคือด้วยความที่ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ค่อนข้างมีความ ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคือมีศักดิ์ศรีอยากที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าอยากที่จะแก้ไขคลี่คลายสถานการณ์สิ่งต่างๆด้วยตัวของตัวเองนะครับคือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือเราก็ยังมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองอยู่นั่นแหละครับทั้งไพ่ Emperor แล้วก็ไพ่ King ดาบนะครับคือหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้หลายๆคนเข้ามาช่วยนะครับบางครั้งการแก้ไขด้วยตัวของตัวเองมันไม่ได้ทำให้ปัญหามันง่ายขึ้นเสมอไปนะครับเราอาจจะต้องรับคำแนะนำหรือ จาก การดูแลจากคนอื่นด้วยเพราะว่า หลายๆสิ่งอย่างการสร้างประเทศสมมุติว่าอันนี้เป็นไพ่ Emperor ใช่ไหมการสร้างอาณาจักรหรือสร้างประเทศไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของคนเดียวนะครับจำเป็นที่จะต้องมีทีมงานหรือคนอื่นมาช่วยแบ่งเบาภาระหรืองานต่างๆซึ่งคุณอาจจะเป็นผู้สั่งการหรือว่าเป็นผู้ดูแลสิ่งต่างๆก็จริงนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบ่งร่างแบ่งแยกตัวเองไปแก้ไขหรือจัดการในทุกๆสิ่งรอบๆตัวทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้อง เหมือนกับพึ่งพาคนอื่นยอมอ่อนแอลงนิดนึงนะครับยอมอ่อนแอนิดนึงเข้าใจว่าคนราศีสิงห์เป็นราศีที่ค่อนข้างมี power มีพลังมีความมั่นใจตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้แต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาบางครั้งมันทำให้คุณติดขัดกับปัญหาที่เกิดขึ้น เรา เรายอมแสดงความอ่อนแอลงนิดนึงก็ได้นะครับไม่ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นนะครับแค่ยอมรับว่าคนอื่นสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระเราได้แค่นั้นก็พอนะครับในสิ่งที่คนอื่นเขามองมาที่คุณในชาวราศีสิงห์เขาเชื่อมั่นว่าคุณนั้นมีความเก่งนะครับมีความเก่งมีความสามารถเชื่อมั่นว่าคุณนั้นสามารถที่จะแบบ ฝ่าฟันกับอุปสรรคและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วและสามารถที่จะพาทีมงานหรือว่าคนรอบๆข้างไปสู่ความสำเร็จได้นะครับแล้วก็ในความคิดของชาวราศีสิงห์เองนะครับก็มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบเห็นไหมครับว่าตัวของชาวราศีสิงห์เองเนี่ยแบกรับภาระความรู้สึกทุกอย่างไว้ที่ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างคือความรับผิดชอบของคุณไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของตัวเองและก็หน้าที่ของคนที่อยู่รอบข้าง คุณแบกรับภาระหรือความรู้สึกอันนั้นเอาไว้ในใจคุณอยากที่จะให้ทุกคนเป็นไปในทางที่โอเคขึ้นดีขึ้นภายใต้การดูแลของคุณนะครับต้องบอกว่าโดยภาพรวมสรุปนะครับคือชาวราศีสิงห์เนี่ยคือเดี๋ยวสามารถที่จะจัดการกับสถานการณ์หรือสิ่งต่างๆที่คุณดูแลเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ว่าคุณ อาจจะไม่ต้องกังวลกับสิ่งนั้นมากมายนักนะครับคือกังวลไหมกังวลแหละแต่ว่าเรียกว่า เบาลงนิดนึง ไม่ต้องเครียดมากกับสถานการณ์นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเครียดเกินไปหรือการจริงจังกับสิ่งต่างๆมากเกินไปมันก็ไม่ได้เป็นผลดีสักเท่าไหร่เนาะโดยในดูในเรื่องของการงานนะครับเรื่องของการงานเนี่ยคุณอาจจะมีความคิดกังวล ในเรื่องของการงานบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนเท่าไหร่นักนะครับก็อาจจะ อันนี้ไพ่นี้เห็นไหมมันมีเรื่องของอันนี้เป็นไพ่โมเสสเป็นเหมือนกับกระเบื้องโมเสส ในโบสถ์คริสต์นะครับที่มีเซนต์เป็นนักบุญแล้วก็มีเด็กน้อยเข้าไปอ้อนวอนบางครั้งเราต้องยอมอ้อนยอมขอยอมอ่อนลงบ้างเพื่อให้งานทุกอย่างมันประสบความสำเร็จแล้วก็ทุกอย่างมันยืดยาวแล้วก็เป็นไปในทางอื่นๆได้แล้วก็ลองเปิดรับอะไรใหม่ๆจากคนที่หวังดีจากคนที่รู้สึกถึงความห่วงใยใดๆกับเรานะครับเราก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นมันมีการคลี่คลายสถานการณ์ไปในทางที่ดีได้ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะบอกว่า ในเรื่องของการงานนะครับก็ ทุกอย่างมันอาจจะแบบค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยนะครับในเดือนนี้นะการงานค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าทุกอย่างมันจะค่อนข้างโอเคขึ้นเนาะถ้าเปิดรับอะไรใหม่ๆจากคนรอบๆข้างด้วยความหวังดีเปิดใจลองเปิดใจดูเนาะอีกส่วนหนึ่งครับก็คือเรื่องของการเงินการเงินเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับรายจ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็ มีรายได้เข้ามาสลับกับรายจ่ายนะครับในเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์เป็นประเภทแบบเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องยอม ถ้าคุณเป็นประเภทว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องแบบใจใหญ่อ่ะเป็นคิงเนาะก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะพอสมควรนะ ใช้เงินเยอะพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ยอมเสียหน้าเนาะเป็นช่วงเป็นแนวของราศีสิงห์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้จ่ายเยอะจนอาจจะเกินตัวทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ เรื่องของความรักเนี่ยเขาเป็นห่วงคุณนะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเขามองเห็นอยู่เขามองเห็นแหละว่าคุณเนี่ยตอนนี้อยู่ในภาวะของการที่จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเยอะเขาจะมอบความรักที่ดีหรือว่ามอบความห่วงใยที่ดีมาให้คุณนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องฟังเขาบ้าง ยอมรับเขาบ้างยอมรับความปรารถนาดีที่เขาส่งมอบมาให้นะครับแล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีคู่นะครับคนที่ยังไม่มีคู่ก็ ตอนนี้ก็มีคนที่จะเข้ามามีคนที่จะเข้ามามีคนที่รู้สึกห่วงใยใส่ใจคุณจริงๆเข้ามานะครับมอบความปรารถนาดีเข้ามาให้แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาความรู้สึกนั้นให้เติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นเป็นไปในทางที่โอเคขึ้นช่วยแบ่งเบาภาระความรู้สึกต่างๆในใจเราได้ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพครับก็จะบอกว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะเพราะมีเกณฑ์ของการที่จะล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยได้ก็อย่าเครียดกับตัวเองมากอันเนี้ยบอกว่า อยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะ การตำแหน่งวางตำแหน่งของไพ่เนี่ยหมายถึงว่าคุณจะมีความเครียดมากคุณมีความเครียดมากแล้วทำให้ร่างกายนั้นรวนไปหมดเห็นไหมครับมีความเครียดความกดดันตัวเองมากจนทำให้ร่างกายรวนและส่งผลทำให้ สุขภาพร่างกายนั้น ทรุดโทรมลงได้ ก็พยายามอย่ากดดันกับตัวเองให้มากนักนะครับกดดันตัวเองมากมันก็จะ นี่ส่วนล่างของร่างกายก็ทำให้เกิดการ มีปัญหาได้ด้วยนะครับส่วนล่างของร่างกายตั้งแต่ช่วงเอวลงไปก็อาจจะทำให้เกิดความปัญหาที่ มันหาสาเหตุไม่เจอได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าแบกภาระไว้ที่ตัวคนเดียวมากเกินไปอันนี้คือหมายถึงว่าตัวของคุณเนี่ยแบกทุกอย่างไว้ที่ตัวอยากไปสู่เป้าหมายเห็นไหมครับข้างหน้ามีเป้าหมายสิ่งที่ตัวเองคาดหวังที่ตัวเองตั้งใจไว้แบกทุกอย่างไว้ที่ตัวนะวางลงบ้างแบกทีละอย่างแบกทีละอย่างไม่ต้องแบกทั้งหมดนะครับอะไรที่ให้ความสำคัญกับบางสิ่งบางอย่างก่อน คุณไม่สามารถที่จะ หอบทุกอย่างไปในเวลาเดียวกันได้ หอบไปเฉพาะเท่าที่กำลังเราจะไหวแค่นั้นก็พอนะเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ที่โอเคขึ้นแล้วก็ทุกคนก็จะมีความสุขร่วมกันไปกับคุณนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2567 ขอให้ชาวราศีสิงห์สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคความวุ่นวายใจไปได้นะครับ